สัจจะวาจาคือรากฐานของการประสบความสำเร็จ สัจจะวาจานั้นเป็นรากฐานของการทำงาน หรือการดำรงชีวิตอยู่ที่ดีงาม ซึ่งมีความก้าวหน้า มีความสำเร็จ สัจจะเป็นการตั้งใจ ตั้งจิตใจ วาจาเป็นคำพูดออกมา แสดงถึงคำพูดนั้นต้องออกมาจากใจ คือเป็นการตั้งใจที่จะทำอะไรเพื่อความสำเร็จในงานนั้น